สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาแนะนำบัญชีรายรับรายจ่ายฟรีนะคะ ค่ะ เราก็ดาวน์โหลดมาแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็จะเข้าไปในบัญชีนะคะ แล้วก็เราสามารถเปลี่ยนชื่อบัญชีได้ตามต้องการเลยนะคะ ว่าจะเอาชื่อบัญชีอะไรนะคะ อันนี้นะคะก็จะใส่เป็นชื่อบัญชีของร้านค้านะคะ ก็จะเป็นชื่อบัญชีว่า Celyne’ เหมือนเดิมนะคะ ค่ะ พอเสร็จแล้วเราก็กดบันทึกนะคะ ค่ะ แล้วทีนี้เราก็จะเข้ามาหน้าถัดมานะคะ ก็จะเป็นภาพรวมของบัญชีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบเต็มรูปแบบกับแบบง่ายนะคะ แบบที่เราใช้ก็จะเป็นแบบเต็มรูปแบบนะคะ ก็จะค่อนข้างแสดงความหลากหลายเยอะหน่อยนะคะ แล้วก็เราเข้ามานะคะ ถ้าเกิดเราจะเพิ่มรายการอะไรนะคะ เราก็คลิกเข้ามาตรงที่รายการนะคะ แล้วก็เราก็จะมาเลือกนะคะว่าจะมีรายจ่ายกับรายรับนะคะ ก็เยอะมากเลยค่ะ เราสามารถเลือกอะไรก็ได้นะคะ แต่อันนี้ก็คือเราจะจ่ายเป็นค่าขนมนะคะ แล้วเราก็เลือกอาหารนะคะ แล้วเราก็จะมาเพิ่มหมวดย่อยเข้าไปนะคะ ก็จะเป็นค่าขนมค่ะ ค่ะ พอเราใส่ค่าขนมแล้วเราก็จะบันทึกนะคะ แล้วเราก็กดคำว่าสำเร็จนะคะ แล้วเราก็จะใส่จำนวนเงินเข้าไปนะคะว่าเราซื้อไปเท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็จะมีให้บันทึกรูปภาพได้นะคะ อันนี้เมื่อเราบันทึกรูปภาพแล้วนะคะ เราจะลบรูปภาพในแอปพลิเคชันของเราก็ได้นะคะ แต่ว่ารูปภาพก็ยังจะอยู่ในแอปของบัญชีรายรับรายจ่ายเหมือนเดิมนะคะ รูปภาพจะไม่หายไปด้วยค่ะ ถ้าเกิดว่าเราเลือกบัญชีธนาคารนะคะ เราจะต้องใส่ข้อมูลบัญชีธนาคารทุกอย่างเลยนะคะ เข้าไปนะคะว่าชื่อบัญชีอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีเงินคงเหลือกี่บาทนะคะ เขาจะได้เอามาแสดงผลให้เราเมื่อสิ้นเดือนนะคะ ว่าเรายังมีรายรับเท่าไหร่รายจ่ายเท่าไหร่อย่างนี้ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็คือไม่ได้ใส่นะคะว่ามีบัญชีธนาคารนะคะ ถ้าอย่างนั้นก็ต้องเลือกเป็นว่าชำระด้วยเงินสดเท่านั้นนะคะ ค่ะ แล้วเราก็กดบันทึกนะคะ พอบันทึกเสร็จแล้วนะคะ ก็จะบันทึกเข้าไปนะคะ อันนี้ก็จะแสดงให้เห็นแบบทันทีเลยนะคะว่าอันเนี้ยรายจ่ายวันนี้เท่าไหร่ รายรับวันนี้เท่าไหร่นะคะ ค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แอปพลิเคชันนี้นะคะก็ถือว่าค่อนข้างดีมากเลยค่ะ เป็นแอปพลิเคชันสำหรับดาวน์โหลดฟรีเลยนะคะ มีที่ App Store นะคะ สามารถไปดาวน์โหลดกันได้ง่ายๆเลยนะคะ จะไม่ได้พลาดทุกการเคลื่อนไหวของเงินแล้วนะคะ